ฝนตก ง่ากระถินหัก กระถินใหญ่ ดกแฮงเลยล่ะ มันถืกฝนหนัก น้ำฝนก็เลยหัก กาดหลังคาเกิดอยู่ กระถินใหญ่คือกระถินที่มันใหญ่กว่ากระถินน้อยทั่วไปสองสามเท่านะ ฝักมัน ต้นมันก็เป็นไม้ยืนต้นใหญ่ แต่ว่าตัวนี้คือที่มันหักลงก็ส่วนมากมันสิเริ่มเหนียวแล้ว มันบ่ทันแก่แฮง แต่มันก็สิเลยอ่อนไปเยอะแล้ว มันพอหยาบๆ นี่ เดี๋ยวต้องคัดเอาแต่หน่วยอ่อนมัน อันนี้มันเริ่มกลายพันธุ์แล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้กกกระถินน้อยหลาย แต่มันก็ยังใหญ่กว่ากระถินน้อยทั่วไปเท่าโตอยู่ เดี๋ยวเก็บข่าตะไคร้ เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดของว่างกินกับกระถินอ่อน เสียดายกระถินหลาย เฟืองหนึ่ง มื้อนี้สิตำเมี่ยง เมี่ยงข่าตะไคร้กินกับกระถินอ่อน ซอยข่า ของว่าง ของว่างเส้นใยเยอะ ซอยข่าตะไคร้ก่อน เส้นใยหลายกินล้างลำไส้เบิ่งกันนะ แม่นบ่บุ ว่าไปเรื่อย ตำพริกเทียมแล้วจั่งใส่ข่าตะไคร้ ตำให้มันแหลก เดี๋ยวมันสิหย่ำยาก จั่งใส่บักเฟืองทีหลัง จั่งมาปรุงใส่ชูรส ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าไปซั่นน่ะ เสียดายบ่มีปลาแดกตอน แต่ว่าก็มีปูดอง ใส่ปูดองเข้าไปแล้วกัน โอเค โอเค เป็นอันเสร็จ มีปูดองนิดนึงผสม กระถินก็คัดเอาแต่หน่วยอ่อน หน่วยเปาะๆ นะ ใบบักฮุ่ง ใบบักฮุ่งก็กินเมี่ยงได้กัน เอามาแกล้มจักหน่อย ผักเม็ก ของฝาด ข่าก็บ่ได้ปานใดดอก ข่าบ่ได้ ข่ากำลังแก่นิดนึง เดี๋ยวเอาในกระถินโรยหน้า ของว่างเส้นใยเยอะ กินล้างลำไส้เบิ่งจักบาดกันนะ จักแม่นบ่บุ ว่าไปเรื่อยเด้ คิดเอง เอามันไปม้วนไปขูดไปล้างลำไส้ออกกัน มันเป็นจั่งใด อันนี้บ่แม่นวิชาการเด้อ เว้าไปเอง เว้าไปทั่วซื่อ คิดว่า